วังนะคะซึ่งเป็นประธานวิสาหกิจเนี่ย พูดถึงเรื่องจุดเริ่มต้นของการดำเนินวิสาหกิจเนี่ยว่ามีที่มาที่ไปยังไงแล้วปัจจุบันเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ
ครับผมสวัสดีครับผมนายศิริชนมโนวังเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปสมุนไพรแทนคุณครับวิสาหกิจของเราปลูกพลูคาวในรูปแบบสมุนไพรครับผมปลูกมาได้ประมาณ 17-18 ปีแล้วครับผมแรกๆก็คือรับช่วงต่อจากพ่อแม่ครับมาถึงผมก็ได้รวบรวมกลุ่มชาวบ้านมาตั้งกลุ่มปลูกครับแล้วก็ขอมาตรฐานต่างๆมารับรองเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าครับผมครับ
ปัจจุบันนี้พี่เอสมีสมาชิกกลุ่มกี่คนคะ
มีวิสาหกิจชุมชน7คนครับแต่เป็นกลุ่มปลูกนี่ประมาณ18คนครับผมครับ
ตรงนั้น18ครัวเรือนนี่มีรายได้ที่เกิดขึ้นจากไอตัวสมุนไพรคาวตองตรงนี้ภูคาวตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับตอนนี้เรามีพื้นที่ปลูกทั้งหมดประมาณ18ไร่ครับผมพลูคาวในรูปแบบสมุนไพรจะเก็บเกี่ยวที่อายุ4เดือนขึ้นไปช่วงเวลาเก็บเกี่ยวตั้งแต่เที่ยงคืนถึง9โมงเช้าครับผม
ค่ะ
ครับกลุ่มของผมสร้างรายได้กับคนในชุมชนเป็นอย่างมากเลยครับผมครับทั้ง3วัยนะครับวัยรุ่นวัยทำงานนี่ก็จะขนพลูคาวจากสวนมาที่วิสาหกิจครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
วัยกลางคนก็จะเก็บเกี่ยวพลูคาวครับอยู่ที่สวนครับ
ค่ะ
วัยสูงผู้สูงอายุก็จะมาคัดกรองใบดำใบเหลืองอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนอีกทีหนึ่งครับผม
แสดงว่าสมุนไพรภูคาวเนี่ยกลายเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของคนในชุมชนสันมะแฟกตรงนี้เลยใช่ไหมคะค่ะแล้วในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแทนคุณตอนนี้ปัจจุบันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
ครับผมครับ ณตอนนี้จะเป็นน้ำคาวตองครับผมครับแล้วก็เป็นคาวตองอบผงคาวตองอบแห้งและชาครับผมครับ
ซึ่งผลิตในชุมชนของเราทั้งหมดนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะแล้วในแผนงานในระยะต่อไปนะคะพี่เอสวางแผนไว้ยังไงบ้างว่าจะขยายธุรกิจนี้ไปยังไงแล้วก็มีแนวทางในการทำแผนธุรกิจนี้ยังไงคะ
ครับ สำหรับกลุ่มของเราเราก็อยากมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะครับสิ่งใหม่ๆขึ้นมาครับณตอนนี้ก็คงจะยกให้กับคนรุ่นใหม่ครับผมครับเพื่อสานงานต่อครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เลยเนาะช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายศิรพลมโนวังครับ
ค่ะ
จบจากวิทยาลัยการแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือกครับ
ค่ะ
สาขาการแพทย์แผนไทยนะครับ
อืม
คือผมเล็งมองเห็นว่าในปัจจุบันนะครับ มีโรคระบาดที่มากขึ้นนะครับเช่นในโรคของโรคโควิด
ค่ะ
-19
ค่ะ
แล้วก็พวกซิฟิลิสพวกมือเท้าปากนะครับในเด็ก
อืม
คือเราอยากจะหาสมุนไพรใกล้ตัวครับที่สามารถช่วยเป็นตัวช่วยนะครับในการต้านไวรัสหรือว่าลดการอักเสบอะไรพวกนี้ครับ
อืม
คือผมอยากจะทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับพลูคาวนะครับเป็นหลัก ผมอยากทำเป็น mouth spray ครับสเปรย์ที่ช่วยลดอาการระคายเคืองคออาการไอในช่วงอากาศที่เปลี่ยนครับ แล้วก็ร่วมกับ ระงับกลิ่นปากครับผม เพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดจากพลูคาวนะครับเพื่อจะให้ของพลูคาวนะครับที่มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ
อืม
ก็จะช่วยให้ เกษตรกรนะครับมีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ก็อยากจะสอบถามพี่เอสนะคะในมุมมองของพี่เอสเนาะในเรื่องของการยกระดับนะคะวิสาหกิจชุมชนหรือธุรกิจชุมชนนะคะให้เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะพี่เอสมีมุมมองยังไงต่อการยกระดับเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมภายในชุมชนคะ
ครับผมอันดับแรกนะครับกลุ่มของเราสามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนทุกวัยเลยครับผมครับแล้วก็ อย่างเรื่องใช้วัสดุที่จะมามัดภูเขาเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยครับเราก็ใช้เป็นวัสดุธรรมชาติ
อืม
แล้วก็ผู้สูงอายุก็จักสานไม้ไผ่มาขายให้เราครับผมครับ
ค่ะ
สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกทางหนึ่งครับ แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมนี้ตอนนี้แปลงของเราได้ GAP AP พืชและ Organic Thailand ครับผมครับในด้านสิ่งแวดล้อมกลุ่มของเราก็มีการอบรมให้ความรู้กับเกษตรกรและคนในชุมชนครับ ให้รู้เรื่องการ ปลอดภัยจากสารเคมีครับ ให้ความเข้าใจในการ เกี่ยวกับพืชอินทรีย์ครับผมครับ
ก็คือใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนผสานกับองค์ความรู้ที่น้องได้เรียนมาใช่ไหมคะมายกระดับนะคะสร้างมูลค่าเพิ่มเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแทนคุณซึ่งเชื่อแน่ได้ว่าถ้าเกิดว่าน้อง สามารถที่จะบรรลุแผนธุรกิจนี้นะคะก็คิดว่าสมุนไพรพื้นบ้านล้านนาของไทยนะคะสมุนไพรภูคาวเนี่ยก็จะสามารถช่วยยกระดับเศรษฐกิจชุมชนและทำให้สังคมใน ตำบลในชุมชนสันมะแฟนแห่งนี้นะคะสามารถที่จะสร้างงานสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้กับชุมชนนะคะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับผมครับ
<laughs>